เพิ่นบอกให้ถ่ายน้ำบ่ แต่ท่านเพิ่นบ่ตรวจสภาพให้ ใจเย็น โอ้ยยามเที่ยงสะอาดแล้วนี่ นี่ยังเศร้าอยู่
นะครับเอาไปปล่อยลงพื้นได้บอกเลยเนาะ
โอ้ ปล่อยใส่น้อบ่นี่
ให้ยังเอามาตรวจครับ
ว่า
ครับ
ไปลงนี่เลยว่ะ
ผมแล้วครับข้างนอกผมแล้ว
ปล่อยให้มันไหลไหลลงทุนเนาะ <laughs> ปล่อยเดินพูดได้ป่ะครับเดินพู
ถ้าปล่อยปล่อยลงข้างสวนนะครับ
น้ำเรือบ่หลายเรือน้อยเดียว เรือน้อยเดียวแค่นี้
ถ้าจะปล่อยก็หันให้มันปล่อยออกทางสวนนะครับ
ครับครับครับ ว่าให้มันถึกเดินดอก เดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้าพี่ก็ปล่อยลงข้างเนาะ โอ้ยสำน้ำซื่อๆก็ได้ ให้สำนี้ก็ได้เนาะ โอ้ย ตาย น้ำนี่ก็ได้เนาะโอ้ยงาเอ้ย อันงา